สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่า ดร.กิติทัศน์สงสัย เพื่อไทยแยกทางก้าวไกลชัดเจนแล้วจะถ่วงเวลาอีกทำไม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ กิติทัศน์ชัยประสิทธิ์ซึ่งเป็นนักวิชาการที่สอนด้านสถาปัตยกรรมและเป็นอาจารย์สอนพิเศษด้านปรัชญาการเมือง กิติทัศน์ได้โพสต์ Facebook ครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ เพื่อไทยเนี่ย จะถ่วงเวลาไปอีกทำไมครับ ในเมื่อวันนี้ทุกอย่างมันก็ชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วมันก็มาถึงทางแยกที่ไม่มีวันกลับมาได้อีกต่อไปแล้ว ในขณะที่พรรคเพื่อไทยค่อยๆเดินเกมทีละฉากทีละฉากด้วยการเชิญทีละพรรคทีละพรรค มาพูดว่าไม่เอาการแก้ไขไม่เอาการยกเลิกมาตรา112และไม่เอาพรรคก้าวไกล โดยอ้างตลอด ว่าไม่ได้เป็นการชวนมาร่วมรัฐบาลแต่แค่8พรรคให้มาสอบถามแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ทราบแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้นะครับ ก่อนที่เพื่อไทยจะเดินหมากขั้นต่อไปเนี่ย ให้คนค่อยๆรับได้และเพื่อไทยดูแล้วไม่แย่ในสายตามวลชน แต่เมื่อหันมามองนักการเมืองฝ่ายก้าวไกลที่เรียงหน้าออกมาป่าวประกาศแต่ละคนเนี่ยนะครับ พิธานี่บอกว่าผมไม่ยอมให้ใครถีบผมลงจากเรือ ส่วนวิโรจน์บอกว่ากูไม่ออก ส่วนอมรัตน์บอกว่าโพสต์รูปผีขี่คอในชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ใบตองแห้งบอกว่าอำลา Voice TV เพราะรับไม่ได้กับดีลนี้ ไปจนถึงการรับรู้ของมวลชนก้าวไกลในโลกออนไลน์ที่ออกมาด่าเพื่อไทยแล้วก็ตัดสินไปชัดเจนแล้วว่าเพื่อไทยเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ ผมก็แค่สงสัยเพื่อไทยนะครับว่าจะเอื้อนเอ่ยชะเอิงเอิงเอยเนี่ยไปอีกนานสักแค่ไหนหรอครับ ในเมื่อคนที่คุณคิดว่าจะให้เขาค่อยๆปรับอารมณ์ได้เนี่ยเขาก็ตัดสินคุณไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับ